สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBD Story วันนี้ผมก็จะพามา อะไรให้ความรู้นิดนึงนะครับ ก็คือเป็นการแชร์ความรู้กันกับเพื่อนๆนะครับ คือเคยไหมที่ว่า โซนิกของคุณอะหรือของลูกค้าก็แล้วแต่ ทำไมถึง camshaft มันถึง สึกบ่อยจังสึกง่ายจังสึกเหมือนไม่มีน้ำมันมาหล่อเลี้ยงนะครับ เขาเรียกว่าต้นเหตุมันอะ อาจจะมาจากลูกปืนตัวนี้ก็ได้ครับลูกปืนตัวนี้ตัวเล็กเนี่ย เห็นไหมลูกปืนตัวนี้มันจะมีฝาครอบนะครับ สมมุติถ้า ของใครที่ไม่มีฝาครอบนี่นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเป็นแบบมีฝาครอบแบบนี้นะ เพราะอะไร หากว่าเราเช็คแล้วว่าเครื่องเราอะน้ำมันเครื่องมันปั๊มขึ้นมาบนหัวลูกสูบ ดีนะครับปกติดีอะ แต่แคมยังสึกอยู่ให้เราลองมาเช็คลูกปืนตัวนี้ดูนะครับว่ามันมี ฝาปิดแบบนี้ไหมถ้าไม่มีให้ใช้เป็นฝาปิดแบบนี้นะครับเพื่ออะไร ความรู้นี้ผมได้มาจากช่างลิ้มกระทุ่มแบนนะครับ นี่ คือเหตุผลมันมีอย่างนี้คือเห็นไหม รูตรงเนี้ย น้ำมันมันจะขึ้นมาตามเสาถูกไหม เห็นรูข้างในไหมน้ำมันขึ้นตามเสาใช่ไหม แล้วตรงนี้มันจะมีน็อตปิดอยู่พอน้ำมันขึ้นมาทำเสาปุ๊บมันก็จะเข้าไปในรูนั้นถูกไหม พอในรูเนี้ยมันก็จะมาทะลุตรงนี้ พอมาทะลุตรงเนี้ย แคมเราอยู่ถูกไหม แคมตัวเนี้ยมันปิดอยู่ เนี่ยลูกปืนตัวนี้มันปิดอยู่ แต่ทีนี้ การที่ว่า ฝาปิดลูกปืนตัวนี้ไม่มีใช่ไหม สมมุติไม่มีนะ น้ำมันอะแทนที่มันจะดันเข้ามาในแคมแล้วก็ออกตามรู ของแคมต่างๆนะครับของรูแคมต่างๆเนี่ย มันกลับออกทางรูลูกปืนอย่างเดียวเลยเพราะว่าแรงดันมันเยอะนะมันก็ออกทางที่มันออกง่ายอ่ะ มันก็จะมีแรงดันที่มาออกตามแคมรูแคมตรงนี้น้อยนะครับซึ่งทำให้น้ำมันตรงส่วนเนี้ย มันน้อยจนเกิดการสึกหรอได้นะครับของเครื่องยนต์นะ โอเคครับก็ประมาณนั้นนะครับ คือ สาเหตุหลักๆที่ผมพอจะ รู้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่า เครื่องเราปั๊มน้ำมันเครื่องดี รูทางเดินน้ำมันไม่ตันนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนลูกปืนเป็นแบบเนี้ย ผมได้สังเกตว่าแคมผมเนี่ย เมื่อก่อนแคมผมสึกเยอะมากสึกบ่อยมากเลยพอผมไปรู้ความรู้นี้มาใช่ไหม แล้วผมเรามา เปลี่ยนตัวนี้ดูอะ เว้ย มันดีขึ้นนะ เห็นรอยที่มันสึกตรงนี้ไหม อันนี้คือ มันสึกไปแล้วนะผมมาเปลี่ยนลูกปืนตัวเนี้ยมันก็ไม่สึกเพิ่มแต่ปกติเมื่อก่อนอะ จากยอดแหลมๆนี่เห็นไหม มันแทบจะไม่มียอดเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือมันค่อนข้างจะโอเคเลย โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผม แค่ลูกปืนตัวเดียวนะ มันอาจจะมีผลเสียต่อเครื่องยนต์ได้เลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ